ข่าวด่วนนะครับ มติครม.เห็นชอบยกเว้นภาษีกำไรส่วนทุนจากการเทรดคริปโตเทรด bitcoin นะ หรือว่า Capital Gain เนี่ย ก็นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยประกาศออกมาอย่างชัดเจนนะ ว่าครม.เนี่ยมีมติเห็นชอบแล้วนะครับ ก็เป็นไปตามที่ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีท่านทักษิณนะ เคยได้พูดไว้นะครับว่าไทยเนี่ยต้องการจะเป็น Digital Asian Hub นะ หรือว่าศูนย์กลางของสินทรัพย์ดิจิตอลเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญนะ ก้าวแรกสำคัญจริงๆนะสำหรับวงการดิจิทัลบ้านเรานะครับ ซึ่งไม่แพ้ต่างชาติแน่นอนนะครับ ต่อไปเนี่ย แต่ว่าเราก็อาจจะยังช้าอยู่นะ ประเทศอื่นเนี่ยเขาเริ่มผลักดันให้ bitcoin เนี่ยเป็น reserve กันแล้วนะ ทุนสำรองของประเทศนะ อย่างประเทศเล็กๆ อย่างเอลซัลวาดอร์ภูฏานเองนี่ก็เก็บ bitcoin ไว้เยอะแล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญจริงๆนะ คริปโตบ้านเรานะ ต่อไปก็เป็นภูเก็ตนะ ที่จะทำเป็น sandbox เป็นเมืองหลวง bitcoin ของประเทศไทยต่อไปนะนำร่องนะครับ ก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าในส่วนนี้นะทางรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยมีการผลักดันจริงๆนะเกี่ยวกับคริปโตเกี่ยวกับ bitcoin นะครับก็ถือเป็นก้าวสำคัญตามอเมริกานะอย่างมหาอำนาจอย่างอเมริกาเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ชู bitcoin ชูคริปโตอยู่แล้วนะครับชัดเจน อย่างไรก็ตามก็ต้องรอประกาศในราชกิจจานะ แต่ว่าชัดเจนแล้วนะครับ เพราะว่าเห็นชอบแล้ว แต่ต้องเป็น Exchange ของไทยนะครับ ก็อย่าง Bitkub Binance ที เอช นะครับ แล้วก็ Bitazza แบบนี้นะ InnovestX นะ แล้วก็มีอะไรอีกจำไม่ได้นะครับ ก็ถ้าเป็น Exchange ของไทยก็ยกเว้นภาษีเลยนะ ห้า ปีนะครับ ภาษีคือศูนย์เลยนะ กำไรจากทุนนะ แต่ปัญหาตอนนี้ต้องหากำไรให้เจอก่อนนะครับ เพราะว่า altcoin season นี้ยังไม่มานะ ก็การลงทุนใน Bitcoin ใน Cryptocurrency มีความเสี่ยงที่สูงมาก ผู้ที่สนใจจะลงทุนควรศึกษาและทำความเข้าใจให้เป็นอย่างดี อย่าลืม Money Management เหมือนเดิมจ้า